สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาแกงเห็ดเด้อจ้า นี่ ตอนนี้หม้อเฮาก็เดือดแล้ว ใส่มะขามแล้วก็หมากพริกลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยให้มันเดือดสักพัก นี่เห็ดของเฮา 50 บาทพี่น้อง ผักหวานกับผักขา มาพี่น้อง ตอนนี้เฮาสิใส่ปลาแดกเนาะ ปลาแดกขวด เทลงไป ปล่อยให้มันเดือดสักครู่ มาพี่น้อง ตอนนี้หม้อเฮาก็เดือดแล้วเนาะ เฮาก็เอาเห็ดลงเลยพี่น้อง นี่ เห็ดขอนขาวเนาะ เทลงไป ขาดแต่ไข่มดแดง นี่ นี่พี่น้อง น้ำปลาแดกดำๆ สดฮ้อนๆ รสชาติก็สิเป็นส้มๆ แซ่บๆ ส้มมะขาม ปล่อยให้มันเดือดก่อนเด้อพี่น้องสักครู่ มาพี่น้อง ฟดแล้วเด้อ นี่ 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 เฮาก็สิเอาผักลงไปเลยเด้อ นี่ แซ่บๆ จ้า เอาผักหวานลงไปก่อน นี่ ตาแซ่บบ่พี่น้อง โอ้ คักๆๆๆ
ถ้าเบิ่งว่าลูกค้าเฮ็ดงาน
ตามด้วยผักขา
มียอดหลายหรือบ่หลาย
เดี๋ยวมันก็ยุบเองพี่น้อง
เลาว่า เลาสิซอยเต็มที่ให้บ่ เขามื้อใดเขาหยุดนี่ เลาว่าเลาสิให้มาอยู่สามมื้อ ได้ 100 เปอร์เซ็นต์ ค่าแรง มาจัดของจัดหยังซอยลาว ลาวบอกว่าจั่งซี้ ลาวสิหาไลน์ ลาวสิไลน์หาอีกเทื่อหนึ่ง ลาวว่า
นี่จ้า
มาอยู่บ่ ลาวว่า ไปครับ ไม่ติด หัวหน้าไลน์ หัวหน้าไลน์
นี่พี่น้อง ทีเด็ดเรามาแล้วนะจ๊ะ แป้งนัว นี่ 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 ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย บ่ใส่หลายดอกพี่น้อง
ได้กินดูได้มาม่านะ
บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย พอดีเนาะ พอดีเอาเจาะ รู้จักไหมเอาเจาะน่ะ
มันบ่ดีต่อเด็กน้อย
นี่
มันแซ่บ
มาเด้อ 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 นี่ สุกแล้วพี่น้อง จ้า สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องนี้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ